สวัสดีนะครับนักเรียน ครูดานัสสบายใจ นะครับจะมาอธิบายหลักการทำงานของวงจร อะสเตเบิลมัลติไวเบรเตอร์ หรือวงจรไฟกระพริบนะครับใช้ทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี นะครับสองตัวนะครับสังเกตจากขา E เป็นลูกศรเข้านะครับ หลักการทำงานเบื้องต้นนะครับอธิบายภาพรวมก็คือ หลอด แอล อี ดี นะครับทั้งสองชุดครูเรียกชุดทางซ้ายมือนะครับซึ่งประกอบด้วยหลอด แอล อี ดี ห้า หลอดตั้งแต่ แอล อี ดี หนึ่ง จนถึง แอล อี ดี ห้า นะครับแล้วก็ชุดหลอด แอล อี ดี ทางขวามือนะครับ มีห้า หลอดด้วยกันก็ตั้งแต่ แอล อี ดี แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับจะติดสลับจะติดดับสลับกันเป็นกระพริบสลับกันนะครับ โดยมีทรานซิสเตอร์ ที อาร์ หนึ่ง นะครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เปิดปิดการทำงานนะครับของชุดหลอด แอล อี ดี ทางขวามือ แล้วก็มี ที อาร์ สอง นะครับเป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเปิดปิดการทำงานนะครับของหลอดชุดหลอด แอล อี ดี ทางซ้ายมือ นะครับ โดยนะครับ มี ซี สอง ทำงานร่วมกับ อาร์ เจ็ด นะครับควบคุมความถี่การกระพริบ นะครับของหลอด แอล อี ดี ชุดด้านซ้ายมือนะครับถ้า ควบคุมให้มีความถี่ สูงนะครับหลอด แอล อี ดี ก็จะกระพริบ ติดดับเร็วนะครับถ้า ซี สอง และ อาร์ เจ็ด นะครับควบคุมให้มีความถี่ต่ำหลอด แอล อี ดี นะครับชุดทางซ้ายมือก็จะติดดับ นะช้าลงนะครับเช่นเดียวกันกับ ซี หนึ่ง ทำงานร่วมกับนะครับนักเรียนดูนะครับ ซี หนึ่ง จะทำงานร่วมกับ อาร์ สี่ นะครับในการควบคุมความถี่การกระพริบของชุดหลอด แอล อี ดี นะครับทางด้านขวามือนะครับก็คือหลอด แอล อี ดี แปด จนถึงหลอด แอล อี ดี สิบสอง นะครับถ้าความถี่สูงกระพริบเร็วถ้าความถี่ต่ำกระพริบช้านะครับคราวนี้มาดูหลักการทำงานนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำก็คือหลักการทำงานของตัว ซี หนึ่ง และ ซี สอง นะครับซึ่งเป็นตัวเก็บประจุชนิดอิเล็กโทรไลต์คือมีขั้วบวกขั้วลบนะครับจะสังเกตว่าจะต่อกันจะต่อสลับขั้วกันนะครับหลักการทำงานพื้นฐานก็คือ ซี หนึ่ง และ ซี สอง จะสลับกันเก็บประจุและคายประจุกล่าวคือถ้า ซี หนึ่ง เก็บประจุอยู่ ซี สอง จะทำการคายประจุ นะครับเมื่อ ซี สอง คายประจุหมดจะเป็นจังหวะเดียวกันที่ ซี หนึ่ง นะครับเก็บประจุเต็มนะครับแล้วคายประจุส่วน ซี สอง เมื่อคายประจุเสร็จก็จะเก็บประจุนั่นเองนะครับ ซี หนึ่ง คาย ซี สอง เก็บ ซี สอง เก็บ ซี หนึ่ง คายนะครับก็จะสลับกันอย่างนี้นะครับหรือ ซี สอง คายประจุ ซี หนึ่ง ก็จะเก็บประจุนะครับอ่านี่คือจะทำงานสลับกันแบบนี้ นะครับคราวนี้มาดูนะครับ เนื่องจากทรานซิสเตอร์เป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับ นะครับ ไฟเลี้ยงนะครับจะจ่ายเข้าที่ขา E นะครับของตัวทรานซิสเตอร์นะครับเป็นไฟบวกนะครับก็คือมีไฟเก้าโวลต์ครับ นะครับจะไหลมาทางสายวงจรด้านบนนะครับมาจ่ายให้ให้ที่ขา E ของ ที อาร์ หนึ่ง แล้วก็ขา E ของ ที อาร์ สอง พร้อมๆกันเลย นะครับ ไฟไฟก็จะไหลผ่านขา E นะครับ ขา E นะครับ ออกมาขา B นะครับออกมาขา B ของนะครับออกมาขา B ของตัว ที อาร์ หนึ่ง นะครับ นะครับ ไฟก็จะไหลเข้าไปที่ ซี หนึ่ง นะครับทำการเก็บประจุ นะครับไฟก็จะไหลเข้าไปที่ ซี หนึ่ง ทำการ เก็บประจุนะครับ เมื่อ ซี หนึ่ง เก็บประจุ ซี สอง จะคายประจุนะครับ การคายประจุนะครับก็หมายความว่า ลักษณะ เบื้องต้นนะครับตอนเก็บประจุขั้วบวกอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะนักเรียนดูนะครับพอคายประจุจะสลับขั้วนะครับการทำงานของ C อิเล็กโทรไลต์จะคายประจุทางด้านขวามือนะครับไฟบวกก็จะนะครับไหลไปนะครับจ่ายให้ แอล อี ดี แปด จนถึง แอล อี ดี สิบสอง ติดสว่าง นะครับจังหวะนี้นะครับชุดหลอด แอล อี ดี นะครับ ทางซ้ายมือจะดับอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้หลอด ซี หนึ่ง กำลังเก็บประจุอยู่ยังไม่คายนะครับ เมื่อ ซี สอง คายประจุหมดแล้วก็จะเริ่มทำการเก็บประจุ เมื่อเก็บประจุปุ๊บ ชุดหลอด แอล อี ดี ทางด้านขวามือก็จะดับนะครับ นะเพราะ ซี สอง เริ่มเก็บประจุไม่ได้คายประจุมาแล้ว ครับเป็นจังหวะเดียวกันที่ ซี หนึ่ง เก็บประจุเต็มแล้วนะครับเมื่อเต็มแล้วก็จะทำการทำการคายประจุนะครับการคายประจุก็จะเมื่อคายประจุก็จะสลับขั้วนะครับ ไฟบวกก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายมือของ ซี หนึ่ง นะครับไฟบวกก็จะไหลนะครับเข้ามาชุด แอล อี ดี หนึ่ง จนถึง แอล อี ดี ห้า ทำให้ติดสว่าง นะครับเพราะฉะนั้นชุดหลอด แอล อี ดี ก็จะติดดับสลับกันอย่างนี้นะครับ ต่อเนื่องไปเลยนะครับก็จะเมื่อ สรุปว่าเมื่อ C ตัวไหนเก็บประจุนะครับ หลอด แอล อี ดี ชุดนั้นก็จะดับ นะครับก็จะดับถ้า C ชุดไหนคายประจุก็จะคายประจุไปให้หลอด แอล อี ดี ชุดนั้นติดนะครับก็จะสลับกันอย่างนี้ครับคราวนี้ความไวในการกระพริบ นะครับ ในการกระพริบนะครับเรามองเป็นความถี่การทำงานก็ขึ้นอยู่กับ คู่การทำงานของ ซี หนึ่ง กับ อาร์ สี่ แล้วก็คู่การทำงานของ ซี สอง กับ อาร์ เจ็ด นะครับถ้า ซี หนึ่ง กับ อาร์ สี่ นะครับ มีค่าน้อยคือค่าความจุน้อยด้วยค่าความทันน้อยด้วยนะครับ จะทำให้เกิดความถี่การทำงานที่สูงมากทำให้หลอด แอล อี ดี กระพริบได้เร็ว นะครับ ซึ่งคู่การทำงานของ ซี หนึ่ง กับ R อาร์ สี่ แล้วก็ ซี สอง กับ อาร์ เจ็ด ต้องสัมพันธ์กันนะครับ ก็คือถ้าเรา ลดค่า คู่ของ ซี หนึ่ง นะครับ เราต้องมาลดค่าคู่ของ ซี สอง ให้ให้เท่ากันด้วยนะครับ ในทางกลับกันถ้าเราเพิ่มค่าความจุของชุด ซี หนึ่ง อาร์ สี่ เพิ่มค่า เพิ่มค่าความจุให้ ซี สอง และค่าความต้านทานให้ อาร์ เจ็ด นะครับ เมื่อค่าความจุสูงขึ้น การทำความถี่จะต่ำลงหรือการทำงานในการกระพริบก็จะช้าลงนั่นเองอ่านี่คือเป็นหลักการทำงาน นะครับคร่าวๆนะครับของ วงจร อะสเตเบิลมัลติไวเบรเตอร์ หรือวงจรไฟกระพริบนั่นเอง เพื่อประกอบเป็นความรู้ในการสอบภาคทฤษฎีนะครับในการประเมินมาตรฐานวิชาชีพระดับปวชนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคโชคดีนะครับ สวัสดีครับ